หากคุณคิดว่าการเรียนในชั้นมัธยมศึกษาเป็นการเรียนแบบจดและจำให้คุณลืมความคิดนั้นไปได้เลยค่ะ เพราะที่นี่โรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิ เราไม่ทำกันแบบนั้นแน่นอนค่ะ
โรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิ หรือที่เรียกขานกันว่า ปอเนาะโคกยาง จัดตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หมู่ที่ แปด ตำบลสะกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา
เราจะให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และเข้าถึงองค์ประกอบของการเรียนรู้ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหลักสูตรของโรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิ ซึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ พร้อมควบคู่ไปกับการเรียนอัลกุรอานด้วยค่ะ
หากว่าคุณสนใจภาษาอาหรับ ภาษาอังกฤษ และสนใจที่จะศึกษาต่อต่างประเทศ เรามีโปรแกรม ไอ เอ อี พี Intensive Arabic English Program เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณนะคะ
หากคุณเป็นคนชอบคิดชอบทดลอง เรายังมีสายการเรียน เอ็ม เอส Gifted สอนโดยตรงจากติวเตอร์ในรายวิชานั้นๆด้วยค่ะ
และหากใครที่ชอบการเรียนกีตาร์ควบคู่ไปด้วยวิชาสามัญไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิตอังกฤษไทยและอื่นๆ เรายังมีสายการเรียนกีตาร์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คุณค่ะ
และหากคุณชื่นชอบในการเรียนอัลกุรอาน หรือท่องจำอัลกุรอาน เรามีสายการเรียนฮาฟิซให้คุณเลือก และเรียนควบคู่ไปกับวิชาสามัญไม่ว่าจะเป็นวิทย์ คณิต อังกฤษ ภาษาไทย และอื่นๆค่ะ
และเรามีห้องวิทยาศาสตร์ให้คุณได้ค้นหาและศึกษาและลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
หากคุณชอบเทคโนโลยี หรือการสร้างสรรค์งานไอเดียต่างๆ ทางเรามีห้องคอมพิวเตอร์ให้คุณได้ลองลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
หากคุณชอบออกกำลังกายและใฝ่ฝันอยากเป็นนักกีฬาต้องที่นี่เลยค่ะ
เรามีโครงการพิเศษ สานฝันเยาวชนสู่นักเตะมืออาชีพ
ทุกคนคะถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะต้องสร้างอนาคตด้านการศึกษาไปด้วยกัน
ฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่นี่ที่โรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิแห่งนี้
กะบ้านแห่งความรู้ประตูสู่ความสำเร็จ
ไว้เทอมหน้าเรามาเป็นชาวฟ้าขาวด้วยกันนะคะ
บ๊ายบาย
Ooh, Allah, You brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you have given to me. I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you. Until